สำหรับ pattern ที่เกิดขึ้นของ TISCO คือเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับรูปแบบของ ascending triangle ช่วงนี้เราก็อาศัยจังหวะว่าในช่วงที่มันย่อเนี่ยเราก็หาหุ้นที่มันแข็งแล้วก็เราก็ย่อซื้อ
มีหุ้นเด่นมาฝากกันเหมือนเดิมไหมครับอาจารย์แชมป์ครับ
ครับเราก็ เลือกหุ้นที่ดูแข็งแกร่งกว่า ตลาดมาให้แล้วกันนะครับตัวไหนแข็งกว่าตลาดบ้างนะครับก็ตัวแรกเนี่ยเราก็
อืม
เลือกมาที่ตัวของ TISCO นะครับ
ครับ
สำหรับ TISCO นะครับเราก็เห็นว่ามันมีการ break out จาก pattern นะครับเดี๋ยวผม ทำ pattern ให้ดูนะครับ สำหรับ pattern ที่เกิดขึ้นของ TISCO คือเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับรูปแบบของ ascending triangle นะครับมีการ
อืม
เบรกขึ้นมาในช่วง ต้นสัปดาห์นี้แหละนะครับวันที่ 19 มีการเบรกขึ้นมานะครับก็ระยะสั้นเนี่ยเบรกขึ้นไปเสร็จมีการย่อลงมาเรามองว่าการย่อลงมานะครับจะเป็นจังหวะในการเข้าไปเก็งกำไรได้นะครับแนวรับก็อยู่ประมาณ 94.5 นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 93.5 แล้วก็เป้าหมายคือ 97 แล้วก็ 98.75 ตามลำดับนะครับก็มองว่าน่าจะเริ่มกลับมาดีแล้วนะครับ TISCO เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีความโดดเด่นมากนักแต่ตอนนี้กลับมายืนเส้น 200 ได้ละแล้วก็เบรกรูปแบบของสามเหลี่ยมขึ้นมาแล้วด้วยนะครับ
ครับตัวที่2เป็นใครครับ
เราก็ยังเน้นเป็นหุ้นตัวที่มันแข็งแกร่งอยู่นะครับก็คือตัวของ BEM นะครับ
อืม
BEM เนี่ยเราสามารถถอยมาดูกว้างๆได้ก่อนเลยนะครับว่า แถวประมาณ 9.2 เนี่ยมันเป็นแนวต้านสำคัญนะครับแล้วก็เบรกได้ตอนช่วง ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็เบรกขึ้นไปได้ดีเลยนะครับตอนนี้ก็ย่อลงมาตามตลาดเพื่อจะรอเฟดนะครับช่วงนี้เราก็อาศัยจังหวะว่าในช่วงที่มันย่อเนี่ยเราก็หาหุ้นที่มันแข็งแล้วก็เราก็ย่อซื้อนะครับก็เห็นว่า BEM เนี่ยราคาเบรกมาค่อนข้างชัดดังนั้นเวลาย่อมาเนี่ยก็น่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นมากกว่าก็เลยให้แนวรับไว้แถวประมาณ 9.3 นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 9.05 แล้วก็เป้าหมาย 9.7 แล้วก็ 10 บาทสำหรับ BEM ครับ
ครับ นะนี่คือ2หุ้นเด่นนะครับนี่คือ2หุ้นเด่นเก็งกำไรที่ท่านอาจารย์แชมป์คุณพงศ์พัฒน์ ค้ำชูจากหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยมีมาฝากกันนะครับ สำหรับท่านที่สนใจหลักสูตรล่าสุดของเราเจาะหาหุ้นพันแกร่ง Super Strong Signal โดยท่านอาจารย์ป๊อปครับคุณชาญชัยพันธาธนกิจ สอนสดนะครับ นะ8 15 22 และ 29 กันยายนนะ19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีสนใจเชิญนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับและนี่ครับสำหรับโปรคู่ย้อนหลังโปร 1+1 ปูพื้นฐานจัดพอร์ตให้เหมาะสมบวกกราฟเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรในราคาพิเศษครับอันนี้เป็น Basic Technical 1+2 อันนี้ก็ฮอตตลอดการเลือกรับหนังสือลงทุน1เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis นะครับเล่มใดเล่มหนึ่งเลือกเลยนี่โปรคู่ย้อนหลังโปร 1+9 ปูพื้นฐานบวกเสริมเทคนิคทำกำไรแบบไร้ใจ นะครับ Basic Technical 001 บวก 009 เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก นะครับเลือกรับหนังสือ1เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis ในราคาพิเศษ นะครับ โปร 2+8 ครับ จัดพอร์ตพร้อมเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรหุ้นแบงค์ครับ 2+8 เลือกรับหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งในราคาพิเศษนะครับและนี่ครับ Commodity ใครสนใจหุ้น Commodity หุ้นแบงค์และกลยุทธ์ในการเล่นรอบทำกำไรไม่ยากในราคาพิเศษโปร 3+4 และเลือกรับหนังสือลงทุน1เล่มนะครับเลือกได้เลย Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับนี่ 5+7 ครับลงทุนแนว VI บวกทางเลือกตลาดหุ้นต่างประเทศและกลยุทธ์การทำกำไรในตลาดแพนิคในราคาพิเศษแล้วก็เลือกรับหนังสือนะครับสนใจเชิญนะครับ ส่วน MP Shirt ตอนนี้มีนะครับ เบอร์ M เบอร์ L เบอร์ XL ไม่ต้องรอนะครับสั่งมาก็ส่งได้เลยนะครับเชิญนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ